สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมพาพี่น้องมาดูที่แปลงผักเนาะครับเนาะหลังจากที่ผมรดน้ำเรียบร้อยแล้ววันนี้ผมก็สิพาพี่น้องไปเก็บผัก ว่ามีผักหยังแหน่พอเก็บได้ มันก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใดดอกเนาะแต่ว่าก็กินได้เนาะครับเนาะกำลังกินอยู่ครับนั่นครับพี่น้องผักกาดกาดเขียวครับถัดไปก็เป็นกวางตุ้งครับไปเบิ่งใกล้ๆเนาะอันใดที่พอได้กินพอได้เก็บก็สิเก็บครับต้นใหญ่ๆก็พอเก็บอยู่เลยพี่น้องพอเก็บไปได้นะเขาก็แจวกันจั่งซี้ล่ะ <laughs> ผมก็สิเก็บไปแจ่วเนาะครับเนาะกวางตุ้งโอ้ยหนาวครับพี่น้องลมแรงแรงนี่ครับตัวนี้ก็ใหญ่คือกันแต่หม้องนี้ติพี่น้องหม้องนี้มันเป็นรอยหม้องเผาแหมหม้องเผาขยะเผาหยังมันก็เลยดินมันก็เลยเค็มมันก็เลยบ่โตบ่ใหญ่ก็สิเลือกหาแต่โตต้นใหญ่ๆเนาะพี่น้องกรรไกรตัดเลยพี่น้องเอ้ยกรรไกรนี่มันมีหลายต้นอยู่นะครับได้แล้วครับพี่น้องได้แล้วครับต้นสองต้นครับกอนี่ก็คือแมลงกินเนี่ยกินก็เก็บครับพี่น้องเลือกหาแต่ต้นใหญ่ๆเนาะพอจะได้กินก่อนนี่นะพี่น้องเอ้ยอยากนี่ <laughs> อันนี้พอได้อยู่นี่เนี่ยเบิ่งกวางตุ้งสิโอ้ยกวางตุ้งก็พอกินหลายต้นอยู่นี่ <laughs> นี่ครับพี่น้องกวางตุ้งกำลังงามๆเลยครับกำลังกินคือกันต้นใหญ่ๆเนาะเก็บผักไปกินเด้อพี่น้องเอ้ยผักกำลังงามอยู่เด้สองแปลงนี้บ่ค่อยงามพี่น้องเพราะว่าแสงแสงตอนเช้ามันบ่ค่อยมีพี่น้องมันเลยบ่ค่อยใหญ่มันเลยบ่ใหญ่แสงมันบ่พอปีหน้าผมจะเอาต้นต้นม่วงนี้ออก บ่ บ่แม่นปีหน้าดอก หน้าแล้งนี่แหละ สิเอาต้นม่วงนี่ออก เพราะว่ามันเฮ็ดให้ปลูกผักบ่งาม ถ้าบ่เอาออกก็สิสางใบ สางกิ่งออกให้มันเหลือน้อยให้มันเหลือบางบางนะ ประมาณนั้น ผักกาดเขียวพี่น้องเด้อ ไปเอาผักกาดเขียวไปกินเด้อ โอ้ สองต้น หลายเติบเด้พี่น้อง <laughs> กินสองคนครับ หลายเติบอยู่ หลายเติบพี่น้อง ไปหาต่อครับ หาต่อ หาตัวใดที่มันกินได้เนาะ ตัวใดที่มันยังใหญ่ มันใหญ่แน่น่ะ ประมาณนั้นนะพี่น้อง นี่สองต้นตัวนี้ เอาออกต้นหนึ่งครับ ต้นใหญ่ อืม นี่พี่น้อง <laughs> นี่ผักหมครับ ได้ผักหมครับ ผักหมผักกวางตุ้ง นี่ครับ ผักหม ผักกวางตุ้งผักกาดครับ หลายอยู่ครับพี่น้องเอ้ยหลายอยู่ได้กินอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องเอ้ย <coughs> เดี๋ยวตอนไปกับสิล้างเนาะพี่น้องเนาะ เทลงไปเลยพี่น้องเอ้ยล้างในโอ่งเตรียมไว้ <laughs> น้ำล้างครับ น้ำล้างผัก คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะในโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ